ก็สวัสดีพี่น้องประชาชนชาวไทยทุกท่านด้วยนะครับผม ตอนนี้ก็อยู่กับผมช่องนิรุตเอ็นทีตอนนี้อยู่กับ จี ที เอ Server Afterlife Roleplay ดี เอ็ม กันด้วยนะครับ เป็นเซิร์ฟเวอร์แนวแว้นนะครับผม สำหรับใครที่อยากจะเล่นนะครับผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปเลยนะครับผม ก็ลองทับ จี พี เอส ดูเลยนะครับผม อันนี้ก็เป็นสถานที่สำคัญนะครับผม
และตัวฉันเองนั้นพอเข้าใจ ได้แค่นี้มามันก็ดีเท่าไหร่ มันก็ดีเท่าไหร่
อันนี้ก็จะเป็นเรียกรถส่วนตัวนะครับ มันจะเป็นแถวๆกาลาด อยู่แถวๆตรงนั้นนะครับผม
ฉันมันคนนี้มันคงไม่ดีสักเท่าไหร่ คนใหม่ของเธอมาฉันก็คงต้องไป ผมคงไม่มีสิทธิ์อะไรกับตัวคุณ ตอนแรกที่
เดี๋ยวผมจะลองซื้อรถส่วนตัวนะครับผม ก็ไปที่ Donate Donate รถนะครับผม ก็เลือก เอ็น อาร์ จี นะ ห้าร้อย นะครับผม ก็กด Y เพื่อได้ใช้รถนะครับผม มันมีขึ้นอยู่หลายอย่างนะครับ ก็มีทั้งข้อมูลใช้ฉายา แล้วก็คลังรถส่วนตัวนะครับผม ก็ลองหาโหลดมาเล่นดูนะครับผม เดี๋ยวผมจะสอนไปทำงานตัดเหล็กนะครับผม อันนี้ผมจะซื้อรถก่อนนะครับ ก็กด Y นะครับผมเพื่อจะใช้รถ โอเคครับ แล้วก็ได้เรียกมาแล้วครับ ก็ frame rate ตก ก็เราจะว่าไปที่ทำงานกันเลยนะครับผม โอเคครับ ตอนนี้เราก็ถึงที่ทำงานตัดเหล็กแล้วนะครับผม บัก เดี๋ยวผมลองออกเข้าใหม่ก่อนนะครับผม โอเคครับ ตอนนี้เราก็ได้เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยครับ ก็ไปตรงจุดสีแดงนะครับผม แล้วก็ทับทำงานตัดเหล็กเลยนะครับผม
ทำให้เธอต้องเสียน้ำตา แต่ฉันก็รู้ดีว่าเธอเจอคนที่ดีกว่า
ก็โอเคครับ มันจะได้เหมือนอะไรสักอย่างนี่แหละครับ แล้วก็ลองเราให้เราพิมพ์ทับตัดเหล็กเนี่ยนะครับผม ก็พิมพ์ไปครับผม เดี๋ยวผมจะปรับความเร็วไปก่อนนะครับผม เพื่อจะให้คลิปเร็วขึ้น
ยังฝันละเมอคิดถึงเธออยู่เป็นประจำ ยังเห็นรูปเธอมันยังคอยมาตอกย้ำ เธอไม่เคยรู้เลยว่าฉันต้องคอยเจ็บช้ำ
ก็โอเคครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับจุดขายเหล็กแล้วนะครับผม เมื่อกี้ไฟเสียนิดหน่อยครับผม ก็ลองให้เราทับ จี พี เอส ดูนะครับ มันจะมีขึ้น ก็ให้เราไปเข้าไปตรงนั้น แล้วก็กด space bar นะครับผม แล้วก็ขายเหล็ก ผมมีจำนวนอยู่สิบอันนะครับ ก็ค่อยขายไป แล้วก็จะได้สี่ร้อยนะครับผม สำหรับใครที่จะให้ผมโปรโมทนะครับผม ก็ตอนนี้ผมก็รับโปรโมทฟรีอยู่นะครับผม แล้วก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมเลยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ จุ๊บๆ